ก็สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับครูก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ครูเนี่ย เป็นคนที่ชอบ วิ่งเอามากๆเลยนะครับ ก็จะ วิ่งทุกวัน นะครับ ทีนี้ ในการวิ่งเนี่ยเราใช้ หน่วยการ เรียกว่า วัดระยะทางเป็นกิโลเมตร นะครับ ทีนี้ก็คือ เวลาเราวิ่งเนี่ยเราก็อยากรู้ว่า เราวิ่งไปได้ไกลเท่าไหนนะครับได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะรู้ว่า เพื่อที่จะสะสมนะครับ เขาเรียกว่า mileage นะครับเนาะทีนี้ ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ที่ครูเนี่ย เปลี่ยน นะครับไปใช้การวัดระยะทางเป็นไมล์นะครับซึ่งจะไม่ใช่กิโลเมตรละ ทีนี้การ เราไม่คุ้นชิน นะครับเราไม่คุ้นชิน การวิ่ง โดยใช้ไมล์เนี่ยมันเทียบกับกิโลเมตรเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะ ทีนี้เราก็ต้อง พอเราวัดเป็นไมล์นะครับแต่เราคุ้นชินกับกิโลเมตรเราก็ต้องเทียบ จากไมล์กลับไปเป็นกิโลเมตรนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างสมมุติวันนี้นะครับครู วิ่งไปได้8ไมล์ นะครับ ซึ่ง ในขณะวิ่งเนี่ย ด้วยความที่เราวิ่งอยู่เราไม่รู้จะทำอะไรนะครับมันว่าง นะครับ เราก็ อยากรู้ว่าตอนนี้ เราวิ่งไปได้กี่กิโลเมตรแล้วนะครับ เพราะว่าโดยปกติเราวิ่งด้วยระยะทางวัดเป็นกิโลเนาะเราจะคุ้นชินมากกว่านะครับ ซึ่ง สมมติในตัวอย่างนี้เราได้8ไมล์ นะครับซึ่งเราก็จะต้องรู้ว่าใน1ไมล์เนี่ย มีระยะทาง มีค่าประมาณกี่กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง1ไมล์เนี่ยนะครับมีค่าประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณเนาะเพราะว่ามันทศนิยมหลายตำแหน่งมากเลยในการเทียบกลับมานะครับก็ประมาณ 1.6 กิโลเมตร นะครับทีนี้ระหว่างวิ่งเนี่ยเราไม่มีเครื่องคิดเลขซะด้วยสิ เราก็จะต้อง ใช้ ทักษะในการคูณ เนาะซึ่ง เราจะ คูณ อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยนะครับเราก็จะต้องเอา 1.6 ไปคูณ 8 ถูกต้องไหมครับแต่เราสมมุติเราท่องแม่ 16 ไม่ได้หรือบางคนอาจจะท่องไม่ได้ เนาะซึ่งรวมตัวครูด้วยทีนี้ทำยังไงล่ะ เราก็จะต้องคิดในใจนะครับนี่บางคนอาจจะตั้งคูณนะครับตั้งคูณเอาทศนิยมเก็บไว้แล้วก็เอา8คูณ6 8คูณ1เอาทศเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับทีนี้ครูก็จะมานำเสนอวิธีการนะครับโดยการ นะครับ 1.6 เนี่ยมันมี2ตำแหน่งก็คือมีเลข2ตัวคือมี1กับ6นะครับเราก็จะแยก1กับ6ออกมานะครับแยกออกมาเป็นตัวใครตัวมันเลย นะครับ ทีนี้ เราก็จะเอา1กับ6เนี่ย นะครับ มาคูณนะครับซึ่ง ตัวที่จะเอามาคูณก็คือเดิม 1.6 มันคูณ8เพราะฉะนั้น1ก็ คูณ8เช่นกันนะครับ เนาะเดี๋ยวดูนะครับ1ก็คูณ8เนาะได้เท่าไหร่นะครับก็เก็บไว้ซึ่ง1คูณ8ได้8เนาะเราก็เก็บ8ไว้ในใจนะครับเก็บ8ไว้ในใจทีนี้ ก็ เอา6ไปคูณ8นะครับขั้นตอนต่อไปก็6ไปคูณ8 6คูณ8เนี่ยมีค่าเท่ากับ48แต่นะครับแต่6เนี่ยเป็นทศนิยมตำแหน่งที่1เราก็เลยจะต้องใส่ทศนิยม1ตำแหน่งให้48ด้วยกลายเป็น 4.8 เมื่อเราได้8เก็บ8ไว้ในใจแล้วนะครับ เรามี4.8 ซึ่งคูณได้เมื่อกี้นะครับก็เอา8กับ 4.8 มารวมกันนะครับซึ่งเป็นเลขที่ไม่ยากเลยนะครับเราสามารถการบวกเนี่ยมันง่ายกว่าเนาะก็เอาเลขมารวมกันนะครับก็จะได้เป็น 12.8 เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวนะครับนักเรียนก็เอาความรู้นี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการคูณนะครับเลข2หลัก กับเลข1หลัก เนาะในหลายๆสถานการณ์